สวัสดีครับ วันนี้เรากลับมาต่อกันที่ part สองของการนำเสนอในที่สาธารณะของวิชา Media Design and Presentation กันครับ ครับ คราวที่แล้วผมได้กล่าวถึงเรื่องของการนำเสนอในที่สาธารณะว่าเราสามารถศึกษาได้จากตัวอย่างที่ดี และเราก็ได้ศึกษาจากตัวอย่างของคลิปวิดีโอของการ pitching กันไปแล้วครับ ครั้งนี้เราจะมาพูดถึงขั้นตอนของการนำเสนอในที่สาธารณะ ซึ่งในที่นี้ผมจะขอแบ่งออกเป็น สาม ขั้นตอนใหญ่ๆดังต่อไปนี้ครับ ขั้นตอนที่หนึ่งคือการเตรียมตัวครับ การเตรียมตัวจะมีประเด็นหลักอยู่สองประเด็นคือการเตรียมอุปกรณ์และการเตรียมตัวของเราเองก่อนจะนำเสนอครับ ขั้นที่สองคือการเสนอ ซึ่งในที่นี้ผมจะพูดถึงประเด็นใหญ่อยู่สองประเด็นคือ ประเด็นที่หนึ่งคือเรื่องของท่าทาง และประเด็นที่สองคือเรื่องของการพูด และสุดท้ายผมจะพูดถึงเรื่องการตอบและการปิดครับ ในหัวข้อนี้ผมจะพูดถึงสองประเด็นใหญ่ก็คือการตอบคำถาม เช่นคำถามที่เราไม่ควรตอบหรือคำถามที่เราตอบไม่ได้ เราควรจะตอบอย่างไร และสุดท้ายผมจะพูดถึงวิธีการจบการนำเสนอ ที่ทำให้ดูมีความเป็นมืออาชีพ หรือทำให้จบอย่างสวยนั่นเอง อย่างไรก็ตามขั้นตอนของการนำเสนอในที่สาธารณะที่นี้ผมขอกล่าวไว้ว่าจะเป็นเพียงแค่คำแนะนำ การใช้คำแนะนำเหล่านี้จะต้องนำไปปรับใช้ให้เหมาะสมกับบริบทและสถานการณ์ในการนำเสนอนั้นๆว่าเราพูดกับผู้ฟังเป็นอย่างไรสถานที่เป็นอย่างไรด้วยนะครับ เอาละครับ เราจะมาเริ่มขั้นแรกที่เรียกกันว่าขั้นเตรียมครับหรือขั้นที่หนึ่งการเตรียมเนี่ยผมจะพูดถึงสามประเด็นใหญ่ๆคือ หนึ่ง การแต่งกายครับ สอง อุปกรณ์หรือสถานที่ถ้ามีนะครับ และสามสุดท้ายเราจะพูดถึงการเตรียมตัวด้วยการซ้อมพูดครับ เพราะเราต้องซ้อมนะครับสำหรับรายละเอียดเหล่านี้ เดี๋ยวเราจะได้ศึกษากันต่อไปครับ ว่าจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวผมจะกล่าวครับ แต่ประเด็นที่สำคัญของเรื่องนี้ก็คือ ความตื่นเต้นเนี่ยมันเป็นเรื่องปกติครับ เมื่อเราไปยืนอยู่บนหน้าเวทีหรือเราพูดในที่สาธารณะ เราจะเกิดความตื่นเต้นเสมอครับ อย่ากังวลครับ เปลี่ยนความกังวลให้เป็นความตื่นเต้น แล้วเราก็สามารถลดความตื่นเต้นนี้ได้ด้วยการซ้อมครับ ซ้อมบ่อยๆครับ แล้วก็ซ้อมครับ และสุดท้ายก็ซ้อมอยู่ดีครับ เมื่อเราซ้อมจนชิน เราจะเริ่มรู้ว่าสไลด์นี้เราจะพูดอะไร บทพูดนี้เราควรจะพูดอย่างไร หรือเราควรจะทำอย่างไรนั่นเองครับ เอาละครับ เราจะมาพูดถึงหัวข้อแรกกันครับ คือเรื่องของการเตรียมการแต่งกายครับ แน่นอนครับ การแต่งกายหรือการแต่งตัวก่อนนำไปเสนอผลงานเนี่ย จะช่วยทำให้เพิ่มความน่าเชื่อถือหรือ credibility ของเรา แล้วก็ยังช่วยบดบังหรือลดความตื่นเต้นที่เรามีได้ด้วยครับ เพราะในบางครั้ง เราอาจจะรู้สึกประหม่า เนื่องจากผู้ฟังของเราอาจจะไม่ใช่คนที่คุ้นเคยก็ได้ครับ คำแนะนำของการแต่งกายของผมมีดังต่อไปนี้ครับ หนึ่ง เราควรแต่งตัวให้เหมาะสมกับสถานการณ์ครับ ดูนะครับว่างานที่เราไปนำเสนอเนี่ยลักษณะงานเป็นอย่างไร ผู้เข้าร่วมฟังเป็นอย่างไร ถ้าเป็นงานที่เป็นทางการก็ควรจะใส่สูทเนาะ หรือว่าอย่างนี้ครับ ดังรูปแบบนี้ครับ จะมีรูปว่า ถ้าเป็นผู้ชายก็จะใส่สูทแล้วก็ติดกระดุมเม็ดบนเม็ดเดียวเนาะ ส่วนผู้หญิงก็อาจจะใส่สูทก็ได้ครับ สังเกตว่าเขาจะใช้สูทสีเข้มเพราะจะทำให้ดูน่าเกรงขามน่าเชื่อถือครับ อีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าเราสามารถ จำเป็นต้องใส่สูทเสมอไหม คำตอบคือไม่จำเป็นครับ ดูตามสถานการณ์และผู้เข้าร่วมฟังครับ สังเกตรูปผู้ชายคนหนึ่งคนนี้เขาแค่ใส่แค่เชิ้ตไม่จำเป็นต้องใส่สูท หรือคนนี้ใส่โปโลครับ เพราะว่าเป็นการนำเสนอเนาะ รูปทั้งหมดนี้ผมนำมาจาก TED Talk ซึ่งเป็นการเสวนาแบบสั้นๆเนาะ เอาละครับ ข้อที่สองที่ควรทราบก็คือ ไม่ควรแต่งตัวให้ดูต่างจากผู้เข้าร่วมฟังและบรรยากาศมากเกินไป คืออย่าทำให้เราดูโดดเด่นจนมากเกินไปครับ มันทำให้คนฟัง กับเราซึ่งเป็นคนนำเสนอรู้สึกห่างกันมากเกินไปครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญครับ เราควรพยายามทำให้เราเนี่ย รู้สึกว่าเป็นพวกเดียวกับผู้ฟัง จะทำให้ผู้ฟังรู้สึกสบายใจครับ อันนี้เป็นคำแนะนำนะครับ ข้อที่สามก็คือการเลือกเสื้อผ้าให้เข้ากับสีผิวครับ เลือกให้มันเหมาะสมกับสีผิวของเราครับ ลองดูครับ ก่อนจะไปนำเสนอผลงาน ลองใส่เสื้อผ้าที่เราคิดว่าจะนำไปเสนอผลงาน แล้วมองหน้ากระจกก่อนครับ ว่ามันเข้ากับเราไหม ทำให้เราดู เป็นอย่างไรนะครับ ลักษณะเหมาะสมหรือไม่ คาดเข็มขัดอย่างไร หรือว่าจะทำอย่างไรเนาะ ขั้นสุดท้ายครับ ถ้าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายในบางครั้งเนี่ย เราอาจจะต้องเตรียมตัวมาเยอะเนาะ พอเตรียมตัวมาเยอะอาจจะนอนน้อยในวัน ที่จะนำเสนองาน ดังนั้นคำแนะนำก็คือควรแต่งหน้าเลยครับ แต่งหน้าแต่งให้ดูสุขภาพดีไปในทางเดียวกันกับการแต่งตัว อย่าทำให้เขาเห็นว่าเราเนี่ยนอนน้อยหรืออะไรก็ตาม ทำให้ดูดีครับ เพราะฉะนั้นการเตรียมตัวขั้นแรกก็คือเรื่องของการแต่งกาย แต่งกายให้ดูดีและน่าเชื่อถือนะครับ นี่คือหัวใจสำคัญครับ เอาละครับ เมื่อกี้เพิ่งกล่าวมานะครับว่าการเตรียมตัวเนี่ยมันแบ่งได้เป็นสามส่วนที่ผมกำลังจะกล่าวถึงคือ หนึ่ง การแต่งกาย สอง อุปกรณ์หรือสถานที่ถ้ามันมีและ สาม คือการซ้อมพูด คราวนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของการเตรียมด้วยการเตรียมอุปกรณ์นั่นเอง อุปกรณ์ที่เหมาะสำหรับการนำเสนอในที่สาธารณะ โดยเฉพาะการนำเสนอแบบออนไซต์หรือณสถานที่ตั้ง ผมแนะนำอุปกรณ์นี้ครับ เราเรียกว่า Wireless Presenter Remote ครับ Wireless Presenter Remote ครับ ลักษณะก็คือมันก็จะเหมือนรีโมทนะครับ เป็นเล็กๆขนาดพอดีมือ สิ่งที่สำคัญก็คือมันจะช่วยทำให้เราเลื่อนเลื่อนสไลด์ได้อย่าง นุ่มนวล ไม่สะดุดครับ หรือ smooth นั่นเอง สิ่งที่สำคัญคือเวลานำเสนองานดีๆครับ หรือในกรณี pitching เนี่ยครับเขาก็จะใช้ wireless presenter remote แทนที่จะใช้เมาส์คลิกไปเรื่อยๆเนาะ คราวนี้เราจะต้องศึกษาก่อนที่จะนำไปใช้ครับว่าปุ่มไหนเป็นอะไร เช่นปุ่มเปิดปิดถ้ามี หรือปุ่มที่มีกดปุ่มเลเซอร์เพื่อไว้ชี้ในตำแหน่งต่างๆของหน้าจอ หรือปุ่มที่เลื่อนซ้ายเลื่อนขวาเลื่อนหน้าเลื่อนหลัง รวมไปถึงปุ่มที่กดเป็นปุ่มสีดำนั่นคือถ้าเรามีอุปกรณ์ในการนำเสนอผลงานเนี่ยเราควรศึกษาวิธีการใช้งานแต่ละปุ่มให้เข้าใจนะครับ แล้วก็ฝึกกดใช้ครับ อาจจะลองเสียบกับคอมพิวเตอร์หรือแล็ปท็อปที่เรามีก่อนก็ได้ แล้วก็ควรฝึกเลื่อนใช้แต่ละหน้าในสไลด์ให้เป็นครับ อันนี้ครับมันจะต้องไปทำพร้อมกับการซ้อมพูด เพื่อจะให้มันเกิด transition หรือช่วงการเปลี่ยนจังหวะที่ดู smooth และไม่ติดขัดครับ เราควรรู้จักการปิดและเปิดหน้าจอสีดำทำไมครับ ในบางครั้งเนี่ยมันเรามีการซ่อนสไลด์หรือมีสไลด์ที่บางอย่างที่ไม่ควรเห็น เราจะต้องรู้วิธีปิดเปิดไว้บ้างครับ บางครั้งมันช่วยทำให้เรา นำเสนองานได้อย่างมีประสิทธิภาพครับ และสุดท้ายคือถ้าไปทดลองในสถานที่จริงได้ ถ้าไม่ใช่เราไม่ต้องเดินทางเป็นการนำเสนอในที่ทำงานของเราหรือในมหาวิทยาลัยของเรา เราอาจจะลองไปห้องจริงล่วงหน้าก่อนครับ วันสองวัน หรือในก่อนวันงานนานๆหน่อย ลองไปเสียบ ลองไปใช้ ลองไปเลื่อนสไลด์อยู่หน้าเวทีครับ เราจะได้รู้วิธีใช้ แล้วเราจะได้รู้ว่าถ้าเราต้องใช้ไมโครโฟนร่วมด้วยครับ บางครั้งเราลองจับไมโครโฟนแล้วลองจับ wireless presenter mode ดูในท่าที่ถนัดเพื่อจะได้นำเสนอได้อย่างลื่นไหล เนาะแล้วก็มีความเป็นมืออาชีพหรือ professional สูงครับ ดังนั้นอันนี้เป็นคำแนะนำของการเตรียมอุปกรณ์ครับ เอาละครับ ต่อไปเราจะพูดถึงการเตรียมอย่างสุดท้าย ที่เรียกว่าการเตรียมการซ้อมพูดครับ ครับ คราวนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องการเตรียมอย่างสุดท้าย นอกเหนือไปจากการแต่งกาย การใช้อุปกรณ์ สุดท้ายคือเรื่องสำคัญมากๆครับ คือการเตรียมการซ้อมพูด ซึ่งการเตรียมการซ้อมพูดนี้ผมแนะนำว่าควรใช้ร่วมกับการใช้ Wireless Presenter Remote ด้วยครับ ทีนี้การซ้อมพูดเนี่ยผมจะพูดถึงประเด็นใหญ่ๆอยู่สองประเด็นครับ ก็คือประเด็นแรกก็คือเราจะต้องรู้จักวิธีการเปิดตัวให้คนจำครับ เพราะในช่วงแรกอะครับจะเป็นช่วงที่คนฟังเนี่ยจะให้ความสนใจกับการนำเสนอของเรามาก ถ้าเรานำเสนอเปิดตัวได้ดีครับ คนฟังจะอยากฟังเรามากๆเลย แล้วเขาจะติดตามการฟังของเรา และอย่างนึงก็เป็นช่วงที่เขาเนี่ยกำลังจะเตรียมตัว บางทีเขาอาจจะไม่ได้ตั้งใจฟังเขาอาจจะเริ่มปิดมือถือเล่นมือถืออะไร ถ้าเราเปิดตัวได้ดีมันจะดึงความสนใจของเขาได้ ดังนั้น part แรกที่สำคัญคือ การซ้อมเราจะต้องคิดให้ได้ครับว่าเราจะเปิดตัวให้คนจำหรือให้คนสนใจได้อย่างไรครับ เพราะเป็นเรื่องของการสร้าง first impression เพื่อสร้างความคุ้นเคยจากผู้ฟังที่เขาจะตัดสินเราว่าเฮ้ยเราเรื่องที่เราจะนำเสนอเนี่ยน่าฟังหรือเปล่าเขาจะตัดสินเราภายในไม่กี่วินาทีนี้แหละครับ บางคนเขาตั้งใจบางคนเขาเล่นอะไรเขาอาจจะฉุกคิดแล้วมาดูกับเราเนี่ยแหละครับ นี่คือเรื่องที่สำคัญมากๆครับ เพราะฉะนั้นหาวิธีการเปิดตัวครับ เพราะฉะนั้นเวลาการเปิดตัวนะครับ ควรใช้เวลาที่ไม่ควรเกิน สิบเปอร์เซ็นต์ ของเวลานำเสนอทั้งหมดเนาะอันนี้ไม่ยากครับ ถ้านำเสนอ หนึ่ง ชั่วโมงหรือ หกสิบ นาที เราควรเปิดตัวไม่เกินประมาณ หก นาทีประมาณนี้ครับ สูงสุดเนาะแล้วการนำเสนอหรือการเปิดตัวไม่จำเป็นต้องเริ่มต้นด้วยการแนะนำตัวเสมอครับ ไม่จำเป็นต้องพูดว่าสวัสดีครับ วันนี้ผมชื่อบลาบลาบลามาจากที่นี่ครับ เราจะเปิดตัวในรูปแบบอื่นๆก็ได้ครับ เช่น อาจจะเปิดตัวด้วยเริ่มต้นด้วยคำถามก็ได้ครับ เช่น ถ้าเราต้องการนำเสนอว่า คุณเคยสงสัยไหมว่าทำไมบ้านเราถึงมีสึนามิน้อย นี่เป็นวิธีหนึ่งในการเปิดตัวครับ เพราะว่าถ้าเรากำลังจะพูดถึงเรื่องของสึนามิ เราจะไม่จำเป็นต้องพูดว่าเราแนะนำตัว แล้ววันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องสึนามิ เราจะเปิดตัวด้วยคำถามแบบนี้ก็ได้ครับทำให้คนฟังฉุกคิดได้ครับ หรืออาจจะเริ่มต้นด้วยบทสรุปเป็น happy ending tragedy หรือเป็นบทสรุปแบบไหนก็ทำได้ หรืออาจจะเริ่มต้นด้วยเรื่องเล่าก็ได้ครับ เช่นพูดว่าสวัสดีครับวันนี้ผมมีนิทานเรื่องหนึ่งมาเล่าให้เราฟังกันก่อน เป็นเรื่องนี้เรื่องนี้เรียกความสนใจจากคนดูครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญมากครับ คือการเปิดตัวให้คนจำครับ อีกเรื่องหนึ่งก็คือเมื่อเราซ้อมพูดอะครับ เราจะต้องซ้อมสไลด์ไปเรื่อยๆเนาะ แต่เราต้องรู้วิธีการเปิดตัวแล้วเราก็ซ้อมทีละสไลด์ไปเรื่อยๆ วิธีการต่อไปก็คือผมจะพูดถึงเรื่องของการซ้อมซ้ำต่อต่อไปเรื่อยๆครับ วิธีการซ้อมอย่างนี้ครับ ผมแนะครับ เราไม่ควรจำทุกคำพูดในสไลด์ คิดทุกคำพูดในสไลด์ และจำครับ ไม่มีทางครับที่เราจะจำทุกคำพูดในสไลด์ได้ แต่สิ่งที่เราจะช่วยได้คือการซ้อมพูดตาม outline ครับ หมายความว่าสไลด์เราเนี่ยแหละครับ จะเป็น keyword ที่นำเราว่าเราควรจะพูดเรื่องอะไร เพราะฉะนั้นเวลาเราทำสไลด์แต่ละสไลด์ครับ หรือนำเสนอแต่ละหน้าครับ กรุณาคิดเลยว่าเราจะเล่าเรื่องยังไง หรือเราจะวาง story อย่างไร นั่นคือการวาง outline ของเรา เวลาเราพูดในแต่ละครั้งบางครั้งอาจจะไม่เหมือนกัน แต่สุดท้ายมันจะได้ใจความที่เราอยากสื่อเหมือนกันครับ ดังนั้นคำที่สองก็คือผมก็เลยพูดว่าอย่าจำทุกคำในสไลด์ครับ ใช้ keyword ครับ เราจำไม่ได้หมดครับ แต่เรารู้ว่าใจความสำคัญหรือประเด็นนี้คืออะไร เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญครับ คนฟังจะรับรู้ทันทีว่าเราจำทุกคำพูดครับ หลายๆคนมองออกเนาะ เวลาเราไปเป็นคนฟัง เราฟังการนำเสนอ เรารู้ครับว่าเขาอ่านสคริปต์หรือเปล่า แต่ในบางครั้งถ้าเราพูดไปตาม outline แล้วครับ มันจะรู้สึกว่ามันจะมีความเป็นธรรมชาติและดูลื่นไหลครับ สิ่งที่สำคัญคือการซ้อมพูดทุกครั้ง ซ้อมทุกครั้งเมื่อมีโอกาสครับ จะทำอะไรก็ซ้อมได้ครับ ไม่จำเป็นต้องซ้อมทุกสไลด์ครับ ซ้อมทีละสไลด์อ่าวันนี้เรากินข้าวครับ เราซ้อมสไลด์หน้านี้หน้าเดียวก่อนเนาะ หรือยังนึกไม่ออกก็มองสไลด์หน้านี้ครับ แล้วคิด outline เขาๆเฮ้ย เดี๋ยวเราจะเริ่มต้นด้วยจากการพูดการเรื่องของการซ้อมพูดจะพูดไหมเนาะ จะพูดว่าเราจะเกริ่นก่อนหน้านี้ไหมว่า เฮ้ย ก่อนหน้านี้เราเคยพูดถึงเรื่องของการเตรียมการแต่งกายแล้วนะ เราพูดถึงเรื่องของการเตรียมอุปกรณ์แล้วนะ แบบนี้ครับ เราสามารถทำได้ครับ และสุดท้ายช่วงเริ่มต้นเราอาจจะซ้อมพูดทีละสไลด์ไปเรื่อยๆ แบ่งเป็นส่วนๆ แต่สุดท้ายเราต้องเอามาพูดรวมนะครับ เพราะทำไมครับ เพราะเราจะได้รู้ว่าเมื่อเวลาเราซ้อมพูดรวมทั้งหมดเนี่ย มันจะอยู่ในเวลาที่เราได้รับหรือเปล่า เช่นการนำไปนำเสนอในสัมมนาหรือ conference ต่างๆ เรามักจะมีเวลาประมาณ สิบห้า หรือ ยี่สิบ นาที ดังนั้นการซ้อมพูด เราซ้อมทีละสไลด์แยกได้ครับ แต่สุดท้ายเรามาฝึกรวมกัน จะได้รู้ครับว่ายังอยู่ในเวลาที่กำหนดหรือเปล่า ถ้าไม่อยู่ในเวลาอยู่เกินไป เราจะได้ปรับคำพูด ไม่ควรเร่งพูดทุกอย่างที่รู้ครับ พูดไปตามจังหวะครับ คนฟังฟังไม่ทันครับเนาะ เพราะฉะนั้นซ้อมไปตามสภาพครับ ซ้อมแล้วลองซ้อมไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวเราจะชิน แล้วเราจะรู้ว่าเราจะพูดอะไรครับหลังจากที่เราได้ศึกษาการเตรียมตัวในสามรูปแบบคือการแต่งกาย การใช้อุปกรณ์หรือสถานที่ และการซ้อมพูดแล้ว คราวนี้เราได้สิ้นสุด part แรกของขั้นตอนของการนำเสนอในที่สาธารณะครับ ต่อไปเราจะมาดูวิธีการนำเสนอครับ ว่าในขณะที่นำเสนอเราควรจะวางท่าทางและการพูดอย่างไรครับ ซึ่งเราจะได้ศึกษากันใน part ถัดไปนั่นก็คือ part ที่สามครับ โปรดติดตามคลิปถัดไปครับ ขอบคุณครับ